โอเค สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแกะขนม เอ้ย แกะกล่องพัสดุกันไม่ใช่แกะขนม เนี่ยมันเป็นถุงแบบเนี้ย เดี๋ยวเราแกะกันดีกว่าว่าข้างในว้าย กาวมัน โดนไอ้นี่ ว่าข้างในมันคืออะไร อุ้ย ทำไมมันติดอย่างแน่นเลยว่า เกือบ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 หลุดพูดอะไรออกไป แป๊บนะทำไมมันแกะยากอย่างนี้นะ ฉันอยากจะ โอ้ย เขาห่อมาอย่างแน่นเหลือเกินอะ ฉีกแบบนี้ไปเลยนี่ โอ้โห นี่เห็นไหม ใช้คำว่าเห็นไหมไม่ได้สิ โอเคนี่ โอ้โห ลูกอม มันคือลูกอมช็อกโกแลตลัช ถุงละห้าสิบเม็ดเยอะนะ ไม่ใช่ไม่เยอะนะ เอ้า นี่ เยอะนะ สองถุงเลยอะ ที่สั่งมาสองถุงเพราะว่ามันถุงละห้าสิบเม็ดแล้วมันก็แค่เก้าสิบกว่าบาทเอง โอเคค่ะทุกคน อย่างเยอะ โอเคเอาวางไว้นี่แหละ วางไว้นี่ก่อน ก็เป็นประมาณนี้แหละค่ะ